ครับสวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่เท่าไหร่25เนาะ
เช้าวันที่ 25 25หรือ26
ครับ
25
25ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็พามาเขาโคเขาปลาคือเก่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเปลี่ยนไม้ที่ไม้ใหม่เนาะค่ะ คือว่าเฮามาเลาะปลาแถวเลาะๆไกลๆบ้านเนาะค่ะ
แม่น
แถวอำเภอรัตนบุรีเด้อค่ะ พี่น้องมา
ปลาใดครับมื้อนี้
เบิ่งว่า
ฮะปลาใด
เฮ็ดเฮาสิออกบ่อำเภอรัตนบุรีนี่กะจักเฮาสิได้ไปจักป่าเนาะค่ะ
แมน
มีหลายป่าหนองบัวตากแดด
คือนี่
หนองแวง หนองแวงนี่คือโนนนารายณ์
แมนแต่ทำปลามาหนองบัวก่อน
แต่ตอนนี้เฮาอยู่หนองบัว
ครับพิกัดหนองบัวเด้อนี่เสาร์นี้
ค่ะ
มาเลยครับ
ดอกแรกแหกหมาน
ดอกแรกแห้งหมานครับนี่ เห็ดขานกยูงพี่น้อง สาม
เอามาเลยค่ะพอเลยค่ะ
นี่ สามดอก อวบๆใหญ่ๆครับ อุ้ย
เห็นบ่ไอ้
เห็น
สวยงาม
งามครับเนาะ
เดี๋ยวกัดแบบนี้เลยนี่ นี่อันนี้
นะ กำลังใหญ่กำลังงามครับนี่ซ้ำนี่
กำลังขึ้น
วัดกับฝนตกแห้งครับพี่น้องเอ้ยจังแรงเนาะ
แมน ว่าสิไปหาเห็ดปวกกะเห็ดปวกยุบ
ก็เลย
<laughs>
<laughs> ไปต่อ
ก็เลยบ่ได้ไปค่ะก็เลยอวยแถวบ้านเนาะ
ไปครับ หาซอยกันในเด้อพี่น้องเด้อ
มาย่างปลาเป็นหมู่ดอกนึงค่ะ
เฮ็ดสวน <laughs> นี่ดอกนึงครับ ปลานี่บอกพิกัดได้อยู่เด้อครับ
งาม แม่นเฮาก็บอกมองได้บอกได้ก็บอกเลยค่ะ
แมนครับ
ไป
เฮ็ดบวกตาบครับนี่
โอ้หมานอยู่เด้อนี่
หวานอยู่
เริ่มหมานเริ่มหมาน
แมน
ปึ๊บ
อีกสองดอกครับปูดอกใหญ่ครับโอ้ย
<laughs> นี่เอาตัวนี้ก่อน ว้าว
นี่เอา งามๆแดงๆเลยครับนี่
ว้าวพี่น้องว้าว
แดงๆเลยครับ
แดงเปล็ด
โอ
ยีบ้
ยขา นี่ขาใหญ่ขาใหญ่
ถอยติล่ะ
โอ้ย
ขาใหญ่ก็ถอยติล่ะ
เอา โอ้ยใหญ่เนาะ
มึงติล่ะ ใหญ่ โอ้ย
โอ้ยอุดมสมบูรณ์ครับคือ
สมบูรณ์แฮงแม่น
เนาะ
โอ้
เสียบครับได้นี่ซ้ำนี่เนาะ
ยแซ่บหวาน
บ่ทันบ้านพี่เนาะ
อร่อยค่ะ
หวาน
โอ้งาม
ไข่ขาวครับ จุ่มหนึ่งอยู่ข้างโพด นี่ครับ นี่พี่น้อง
นี่พออีกแล้วค่ะ
พออีกแล้วขาหนุ่มยุ่งล้วนๆครับ นี่ ล้วนๆเลยครับนะ นี่เห็นแล้ว
ขาเหงา
นี่ กำลังขึ้นครับ นี่กำลังขึ้นเลย เอาไปก้นพี่น้อง
<laughs>
อุ้ยมาแล้ว นี่
เข้ามาเลยก็มาเลยนะจ๊ะ
เอาเลยจ้ะ
ตะเกียบคู่จ้ะ
อุ้ยทั้งหน้าอีกสองเด้อพี่น้อง
นี่หลังต้นใหม่ก็มีอีกสอง
นะ ไป เอา
นี่ค่ะพี่น้อง
อุ้ย ไล่
นี่เขาเป็นหมูยังสีแค่นี้
นั่นนี่อันหนึ่ง
ไหน
นั่น
โอ้
ปวบเลย นี่ครับอีกคู่หนึ่งครับ
ตะเกียบขา
อุ้ยงาม
โอ้เดี๋ยว
เอาเลย
ได้ยัง
ได้แล้ว นี่จะงามอุ้ยแดงจึง
แกงนี่หวานหวานเด้อพี่น้องพอดีเลยไปแกงใส่เห็ดปวกไฟ
นี่อีกสองครับ นี่ สามพุ่น นั่น
โอ้เฮาเห็นผีเฮาบ่ได้เห็นตัวนั้น
นะนี่ดิเอา
เดี๋ยวก่อนเด้อ
มีสามครับพี่น้องมั่งนี้
เนี่ย ตัดเลยนะ
ตัดเลย นี่พี่น้องอีกสอง นี่ สองอุ้ย สิมันเห็ดหยังเนี่ยเนาะตอนนี้มันเห็ดขานกยูงอะ
แม่นตอนนี้มัน ขานกยูงก่อนเถอะค่ะ <laughs> เขามาเลยกับมันเลย
ถ่ายมุมนี้มุมกว้างคนพี่น้องนี่สามเด้อ
มา มุมกวางแล้วมามุมไก่แบบนี้
นี่พี่น้องเอา
นี่
ขึ้นมาสิไปเก็บเห็ดปวกพี่น้องฝนตกแห้งโพด
ฝนตกแห้งก็เลยบ่ได้ไป
ก็เลยบ่ได้ไปครับ นี่อันนี้มาหาเลาะๆแหละๆแถวบ้านครับ ใกล้ๆบ้าน
เลาะเบิง
พักร่างกายน้ำแน่ล่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ มิวสิกก็งอแงเนาะมื้อคืนมิวสิกงอแงดิ
โศกโซนมาหลายมือ แม่นครับ
ข่อยอันนี้ อุ้ยดอกนี่คืองามแท้
งามแล้วเนาะ
มึงมั้ง
งามคือคนพอแล้ว
เหลือ อวบคัก โอ้ย
ถูกต้องครับ ดอกแรก
พวงเห็นเนาะ ละโงกขี้เถ้าค่ะ
จุ่มงามๆเลย นี่จุ่มหนึ่งครับ ตำนี้กำลังเสียบครับ
แม่น
กันบ้านเพื่อกะสิอ่อนๆหัก
บ้านก็อ่อนแต่ตัวนี้นี่เสียบอยู่นี่หวาน
กำลังจูมงาม ไข่ขาวบ่
แม่น
เอา พออีกแล้วพี่น้องสองบ่
แม่น
สอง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 ครับนี่
ตัวนี้ไผบ่เบิ่งคนตัดขา ตัดอวยไปเลย
เอาเขาสิมาเมืองตัวพี่
น่ะ คือเฮาวังหนึ่งนี่นะ
เรื่องจุ่ม ตัวนี้จุ่มหน่อยๆเลยครับ
ตูมตูม
ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
นกยูงล้วนๆ มาอีก
นกยูงไม่ใช่นกฮูก นี่ พี่น้อง แนมง่ายครับเพชร
ถ้าแม่นเห็น
และเนียน
ถ้าแม่นมันโผล่ก็เห็น
สีขายาวสีอันนี้โอ้ นี่ ขายาวดอกแดงพี่น้อง
หมดแล้ว
ผึ้งหวาน
ถึงตองเนี่ย
ถึงตองนะ โอ้หลังมันโบอันนี้เนาะ เนาะ
วันนี้ได้แต่หอไอเฟล
<laughs> เอามัน
โอ้ มาตามหาหอไอเฟล
จักมาจักสิพอเห็นหยังเนาะ
ค่ะ
พออีกแล้ว
หอไอเฟล
งามครับ งามงามเห็ดมือนี่
งามอีหลี
ไข่เขียวครับ ข้าวแป้งครับ เขียว
พอจะเป็นตุ่มเนาะ
<laughs> ตุ่มหน่อยๆนะ
ตุ่มไงกับใคร
มาเห็ดไข่เขียวดอกใหญ่ๆเลย <laughs> ดอกใหญ่ๆ
สิได้พออยู่บ่เนาะดอกใหญ่ๆนี่
โอ้ย ดอกพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นดอกใหญ่ตัวนี้ดอกงามนะ
นี่ดอกนึงค่ะ เออตัวนี้ดอก
โอ้ยงามครับจะเอิ้นว่างาม ใหญ่ๆ
สมบูรณ์แบบบ่
เห็ดปวก
อ๋อพอเห็ดปวกค่ะ
ดอกหยังล่ะเธอ
จักปวกหยังบ่ฮู้สงสัยสิเป็นเห็ดปวก น้ำแกงบ่
นี่คือใหญ่แท้
บ่จักเด้อแต่ว่า พอมาแล้วสองดอกหักบ่ได้ทายเนาะค่ะพี่น้องกำลังสังเกตอยู่
เห็นบ่ สังเกตอาการอยู่พี่น้อง
เฮาสิพ้อหมู่ใหญ่บ่พี่น้อง
ว่ามันสิพอบ่แม่นบ่แม่นแท้
แม่นแม่นเห็ดปวกน้ำแกง
แม่นครับ
น้ำแกงหรือว่าน้ำนอง
กำลังขึ้นนี่ แต่สองดอกนั้นบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องซ่อมเมืองอาการอยู่ว่า สิเห็นเป็นหมู่บ่เนาะ
แม่นเพราะว่าสองดอกแรกมันก็
แต่ว่าเสียมบ่ได้เอามาเด้อพี่น้อง
อุ๊ย เสียมบ่ได้พกต่างหาก
คันมาแถวบ้านก็สิบ่ค่อยพก
ว่ามาป่าบ้านเฮาบ่ค่อยพกปานใด
แม่น
ยากที่สิพ้อแหมค่ะ นี
โอ้ยแม่นแม่นแม่น
่งาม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 
นี่สองดอกที่เก็บมาครับ
นี่หมู่มัน นี่ได้สี่ดอก
นี่สองดอกครับ ได้สี่ครับนี่
แต่ว่าเห็นฮอยเขาจิ้มไปอยู่
ไปหาต่อครับ สิเป็นหมู่หรือสิเป็นจา สิเป็นจังไดลุ้นๆกันแดงครับ
พุ่นดอกหนึงทั้งพุ่น
ดอกหนึงครับ นะมีตุ่มหวานต่อครับ
เห็นบ่นี่
พอของใหญ่เย็บพอพี่น้อง
เห็ดผึ้งเขากำใหญ่
ใหญ่บ่ใหญ่เย็บ
เอาเลยเด้อ
เอาเลย ใหญ่คักพี่น้อง
นี่
โอ้ดอก ให้มึงไต่ใบมึงนี่งามครับพี่น้อง
ปิดหน้าเฮามิดเลยอ่ะ ปิดมิดเลย
ใหญ่คัก
เห็ดผึ้งเข้ากำค่ะพี่น้องใหญ่ใหญ่ หวานค่ะ ก็พอได้เก็บอยู่เนาะอ้ายเนาะอุ้ยมันสอนกันเด้
นะสองอัน
เออนั่นเห็นบ่ อุ้ยดอกนี่งามแฮง หวานของเขา
งามสะอาดตาครับพี่น้อง งกเหลืองงามๆครับดิ
ถึงจะบานก็บานงามนะคะ
นี่ เห็ดระโงกขาวพี่น้อง
ราชา
สองครับสองผุด
ราชากาลาชินี
เอาเลย
ไหขาเอียง
ข้าหัก หักใหม่ดิ ละโงกขาวครับนี่
งามอยู่เด้อนี่
เห็นนึงครับ โอ้ยเดี๋ยว เอาโอ้ย
เจ๊เหียง เขากันมือสั่นมือหยังไปหมด
เมียโทรมากแต่ว่าม้าลายเป็ดอยู่ทั้งฝุ่นเอ้ย
เจ๊เอียง
เมียนจะอีหยังเนาะพี่น้อง แต่เหลืองแต่เล่า โอ้ย เสียชีวิตไปหนึ่งไก่ตัวหนึ่ง
ไก่กระต่าย
เป็ดผูกระเสืออยู่จักสิเป็ดจะได้พี่น้อง
โอ้ย
ลบไปนี่ก็ตกไปเมืองอีกวะ
อันคนที่เลี้ยงหมากะบ่เบิ่งเอาแน่เนาะจักอีหยังดอก
เอาไปเมืองมึงบางสุวิทย์พ่ออยู่แต่ใกล้เลย โอ้ย นี่พี่น้องเห็ดละโงกเห็ดละโงกอ้อมโพนเลยครับนี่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 
ละโงกเหลืองละโงกเหลือง
โอ้ยละโงกเหลืองครับนี่ อ้อมโพนเลยครับอ้อมโพนเลยนี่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 
นี่มึงฟังนี่เด้อ
โอ้ยนี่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  มีจักดอก
บ่ใหญ่แต่เราใจ
หกดอกเนียน เอ้า โอ้ย บ่เต้นบ่ได้แล้ว
เอายับลงไปอีกอ้าย
บ่เต้นบ่ได้แล้วโอ้ย
โอ้ย เห็ดแต่มาพอจังสีเนาะ
เนาะ
สถานการณ์จังสี
เนียน โอ้ยนี่ต้นหน่อยๆเพิ่นขึ้นใหม่นี่
ไข่หน่อยก็บ่เอาดอก
ว่าเอาไว้
หน่อยโพโล
หน่อยโพด
จักสีใหญ่บ่ เอาให้เบิ่งก่อนตัวนี้
เอา
ให้มันสัดๆมั้ง
นี่ ว่าแต่หัวหยังพี่น้อง หัวเหลืองๆนี่ โอ้ยเหลียวมา
สัญญาณที่ดีค่ะ
เนาะ นี่เอาตัวล่างก่อนตัวล่างตัวล่าง เก็บเห็ดระโงกขาวแล้วมาเก็บเหลืองบัดนี้
ไปฟังผมไป
นี่ อ่ะงามคักเนาะ
เนาะ สวยใส ไร้ทิฏฐิ นี่
อู้นั่นไข่ตัวนั้นได้อยู่ เห็นบ่ข้างๆนี่
เอา แกงใส่กันไป
งามๆนี่ มันเป็นสายลงมาพี่ครับอีกจุ่มหนึ่งครับ
จะสาย
<laughs> นี่ก็แดดประมาณ3 โมงแล้วครับนี่3 โมงเช้าแล้ว เอาโอ้ เป็นหยัง เอาโอ้ยว่า อดีตบ่ทันสุดคำอยู่พี่น้องโอ้ยพุ่น โอ้ยละโงกเหลืองครับโอ้ย ละโงกเหลืองครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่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 สามครับสาม
เรียงสาม
เรียงสามเลย
เห็นยัง
เห็นแล้ว โอ้ย ยางบังต้นไม้อยู่กำลังชมวิวทิวทัศน์อยู่
คนหนึ่งก็เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
หันมาแล้วคนหนึ่งสักอยู่พี่น้อง
บ่เสิร์ฟบ่เถื่อ
โอ้ย
มันจะยืนหวังเลย
หมานล่ะพี่น้อง มันแต่สิบ่หมานเนาะ
แม่น มันเห็ดระโงก มันเห็ดโอ้เพื่อสิบ่มันแต่ใดมันเห็ดคาหนองหยงแต่ดึกๆโอ้แต่เช้าๆปัดเพิ่นมาเช้า
แต่ดึก
นี่
เขาหัวหยอง
เขาค่ะพี่น้อง
แดงครับ <laughs> พออีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้ว
สวยๆเลย
เหลืองทั้งนั้น
เหลืองเหลืองเหลือง แสดงว่าเหลืองออกเลยนี่ขาวบ่ค่อยเห็น
แม่น ขาวเห็นสองอัน
งามยัง
งามแล้ว
เอาเลยเด้อ
เลยต้นนั้นมันสะท้อนแสงหัวเหลื่อมพับๆเลยเอาได้อยู่
โอ้
เอากับมันหัวเหลื่อมเนาะมันถือแดด เสียงว่าจึงได้เอ้ย นี่ครับผู้ได้หมักสายเหลืองครับมื้อนี้ครับสายเหลืองทั้งนั้น พี่ดอกนี่
บ่สู้บ่เคยเห็นเห็ดละโงกเหลืองไง
บ่
สักนิด
มันจุด
แล้ว
โอ้ยลมเลยโอ้ยงามคักเนาะดากบัดท้ายก็งามเนาะ งามงามเมืองตีละพี่น้องหวาน
แป้งอยู่ข้างหลัง ดอกง่าย
นางเผายังฮะนางเผายังก็ โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย
นั่นละ
โอ้ยพี่น้อง ขี้เถ้ายักษ์ครับ โอ้ย ยักษ์ใหญ่อีหลีพี่น้อง
คือสิยำคือสิกรอบกรอบ
แซ่บคักนี่
ดีคักนี่ตุ้มมัน
จุ่มหนึ่งครับ โอ้มื้อนี้พี่น้อง ปลาไก่บ้านเฮาก็ คือได้ละเนาะ
คุณภาพนี่
แม่นอยู่ป่าสองคนครับมื้อนี้ มาเด้อมาย่างเป็นหมู่นะกันครับ
มาย่างเป็นหมู่กันแน่กับว่ามาย่างเป็นหมู่ในกันครับ
เห็ดกับแป้งครับ
มันมา
เห็ดขาวแป้ง หรือว่าเห็ดขาวดินเนาะ อ้าว ขาวๆจังซี่เขาเอิ้นหยังพี่น้องนี่
ค่ะ ขาวๆจังซี่เกินเห็ดละโงกขาวเลย
บ่แม่นเมสซี่ได้
เห็ดแดง
ละโงกขาวจ้า
ไข่
นี่ดิ
โอ้ดีดีเนาะเดี๋ยวก็บ่เห็น
นี่จักอัน นี่อย่างเดียว
แต่ทำนี่ตัว
แม่น
โอ้ยออกเถอะยานครบข่อย
ครบดอกหักแขวแล้วหักแขวแล้ว
ครบแท้เลย
นู่น
ครบจังได้ก็ครบ
ข้าวแป้ง
นะอันนี้ที่เขา
กี่เท่าไงครับพี่น้อง อุ้ยเสือเพิ่นหลายเนาะ
อันนี้ดอกบาน ให้เสือ พี่ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งข้างบน นี่ ตัวนี้ดอกใหญ่ดอกบ้านครับ
มันออกอ่อมโพดเลยเด้
นะ นี่ดิจุ่มหนึ่ง
นั่นแหละเหนียวดอกนี้ก่อน เออแล่นอ้อมป่าอยู่ว่าแต่คนย่าง
ไก่ปลาบ่ ระวังหักเด้อ
ข้างคุณมีอันนี้นั่นเลย
คุณเดียนหนึ่ง
บ่มีเห็ดผึ้งหวาน
บ่ จับไปเลย
อุ้ยอ่ะกำลังแตกอ่ะ
โอ้ย
เป็นจีอยู่ จวน
มา ได้อันเดียวแหละ
ผึ้งหวาน เอ้ย เห็ดผึ้งเขาได้นี่ งูขี้เถ้าค่ะเนี่ยอุ้ยจิ้มบ่เขาเลย คือแข็งอะเถอะ ผึ้งหวานบ่
ผึ้งหวานต้นพ่อบ้านพี่น้อง เลย ดอกบ้านดอกแหลกเนาะ
แม่น
เห็ดระโงกขาวครับ
หนึ่งบ้านค่ะ
สองบ้านดอกสองครับนี่ บอกว่าบ้านพอแต่บ้านเลยบัด พี่น้อง สาวกติกามาเมืองครับ อุ้ย น้อง มึง อุ้ย มึงพี่น้องใหญ่กว่ากำปั้นเด้อนี่
อีพ่อ
ยิบ คัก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 ดอกนี่คักก็มูเลยบาดนี่ อุ้ย นางเอกช่องเจ็ดบ่นี่บาด
เบิ่งให้มันสุดหัวสุดหางมันแน่ถอย
นี่ นี่ อุ้ยจ้ะ
ผ้าสีผ้ามอม
เนาะ
เอา
เอาเลย
ถอยออกติล่ะ
ปึ๊บ มันไกลๆเด้ออุ้ยจับดีๆโอ้ย
โอ้ย นี่ ป่านี้ก็มีเห็ดดอกใหญ่ใหญ่ใหญ่
เห็นหลักงกปลาครับดงเนาะ ไอ้มึงเด้อ
เดี๋ยวจับดีๆก่อน
ออกมาออกมาออกมา
ช่วยชีวิตลูกโอ้้ย
โอ ย อย่าพี่น้องย่างมาฟอ ตกใจคือกันเอิ้นอู้ยใหญ่กว่ากำปั้นเฮ้ยแทะกำปั้นมึง โอ้ยมึงพี่น้อง
ใหญ่กว่ากำปั้นได้เลย เกือบซ้ำ
โอ้
ใหญ่อีหลี
คักอีหลีครับนี่มึงจิล่ะพี่น้อง โอ้ยความสวยความงามของนางพี่น้อง
ไป
ไปต่อครับ
เอามีดอกเดียวนะเขาค่ะ นี่เห็นบ่งามๆนอน อีกดอกหนึง
นี่
ก็นี่อีกดอกหนึงนี่ถืออยู่นี่
โอ้ว่าจะมีอีกดอกสาวนิกาพ่วมเห็นพี่น้องพุ่น โอ้ย โอ้ย มึง นี่เอาดอกไหนก่อน
งามๆเอาทานคุณก่อน
ได้ดอกนี้เนาะดอกนี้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  โอ้ยสุดยอดเฮ็ดละโงกครับมื้อนี้
งาม
โอ้ยงามเอาเลย
บ่ว่าแต่ขาวบ่ว่าแต่เหลือง
แมน สุดยอดครับมื้อนี้
ว้าว
มีสองเด้อ โอ้ยเก็บเห็ดผึ่งหวานเหลียวเห็นพอดีพี่น้อง
แม่น
โอ้ย
ตัวนี้ใหญ่เนาะ
ใหญ่
นี่
น้องตัวนั้นพี่น้องน้องตัวนั้น
น้องตัวหนึ่งค่ะแต่ว่าไม่คู
ครับ เนาะ
เอาเลยเด้อ
เอาเลย
จึ๊บ จื้ย งามๆเลยนี่
งามคัก
เปิดว่าสวิตมาสั้นสูตรเดี๋ยวมาเห็นแต่ไกลๆ
สาวกติกา มึ งพี่น้องอยู่ในคลองลงน้ำ โอ้ยเห็ดละโงกขาวครับ
ไข่เห็ดละโงกขาว
โอ้ยปุ่นข้างในก็มี
ของแท้เลยแน่นอนละโงกอีหลี
โอ้ย
นี่แค่หนึ่ง มันสะท้อนแสงเนาะ
โอ้ โอ้ยละโงกใหญ่พี่น้องอีพอ อี
นี่ไข่เป็ดของแท้ไข่ห่าน
โอ้ย
โอ้ยเนี่ยเห็นขาวจูนพูนอยู่
โอ้มันมีสามสี่อันแต่ว่าตัวนั้นมันหน่อยเนาะ
ตัวนี้มันหน่อยนี่บ่ใหญ่ดอกพี่
เอาตัวพี่
เอาออกก็ได้ตัวนี้ มันออกมาวิธีใดวะ
จิ้มจิ้ม มาถือให้ถือให้ตัวนี้ มาถือได้อยู่ทักจิ้มดินออกข้างบน
อุ้ย โอ้ยเปียก
จิ้มดินออก นั่นละ เกิดจะได้อุ้ย อุ้ยขันแม่น ใหญ่เนาะ
คันแม่นใหญ่หรือว่าคันแม่นบ่ออกในหลืบ
โอ้ย ขี้ดินพงเข้าปาก แค่ขี้ดินจะได้
<laughs> ยังสิผงไข่แท้ อุ้ยเอาออกบ่ได้เด้อค่ะนี่
ได้ จิ้มจิ้ม นั่นละ อย่ามันแตกเด้
ก็ย่านมันแตกเลยนี่มันใหญ่แห้งอะแถวพูน้
อุ้ยใหญ่ครับพี่น้องอุ ย
พูนมันบ่
นี่ครับพี่น้อง
มันใหญ่อีหลี
อุ้ยใหญ่กว่าไข่บางนึงอย่านี่ว่านี่ไข่ใหญ่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ใจเย็น เดี๋ยว
นั่นใหญ่อีหลีพี่น้อง
มันเอาออกยากแท้ ปาด
ใส่พลังหลายบ่แม่นมัน
โอ้ย
โอ้ โห ป๊าดพี่น้อง
โอ้ยใหญ่อีหลี
โอ้ย
เห็ดระโงกของแท้เด้อค่ะนี่บ่แม่นของปลอม
ป๊าดล้างน้ำบ่
บ่
นะโอ้ย อือหือ
มาเลยนี่
โอ้ยแฝดได้นี่
ไข่คู่
แฝดเออสงสัยนี่แฝด
โอ้ยเท่านี้อันหนึ่งเท่านี้อันหนึ่งบ่
แม่น
นี่มันพี่น้อง
พี่น้องกลับแล้วครับพอแล้วมื้อนี้
มันค่ะ
ยังหมานอยู่คือเก่าอยู่ครับ
เต็มตา
เต็มตาหมานเห็ดระโงกคักเลยมื้อนี้ครับ
สำนีก็จำว่าเต็มเลยค่ะพี่น้องเห็ดละโงก้ไง
เฮ ยแม่นนี่
เอาประกันเดี๋ยวจะระเบียบเนาะ
ยังเพิ่นได้จัดกระตาอยู่พี่น้องไปจัดกระตาครับอยู่ข้างนอกหมานสู่เห็ด
โอ้เห็ดละโงกเห็ดนกยูง เป็นที่หนึ่งเลยเหมือน
แม่น
สุดยอด
เห็ดระโงกคักเลยครับมื้อนี้
สาวละโงกเหลือง
มีแต่ จูมบ้าน
คิดว่าบ้าน
ไข่ก็มีพี่น้อง
บ่คิดว่าแถวบ้านเฮาสิได้เก็บขนาดนี้เนาะ
แม่น
คือเทื่อเฮามานี่บ่ทันเขาแต่ตอนนี้เฮามาคือว่าคนเผลอเด้นี่
คันผู้ใดติดตามสาวกรรณิกาก็สิฮู้ครับว่าบ่ค่อยได้เก็บอยู่บ้านครับ
มีแต่ไปใกล้ๆ
มีแต่ไปป่าข้างนอกครับเพราะว่า
แต่ จอมาที่เผลอค่ะ
แม่น
รอพี่เผลอ
<laughs> แล้วเมียพี่เผลอบ่
บ่
<laughs> เพราะว่าป่าแถวบ้านนี่มาบ่ทัน หมู่เพิ่นเยี่ยงครับ ครับ
ออกค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งข้าวกำ
ก่อนกลับพี่น้อง เห็ดเปิงต้องครับ ก่อนกลับครับนี่พี่น้องเฮาได้ออกมาแล้ว
แม่น
จาก
สวยงาม
นี่พี่น้อง
หมานค่ะเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวเห็ดผึ่งขานกยูงนี่
มันหมาน
เห็ดผึ่งขานกยูงนี่ได้หลายแหงเนาะ
ได้หลายอยู่
ส่วนมากเห็ดละโงก
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกกับ
ไม่เห็ดละงง
<laughs> เห็ดละโงกก็เห็ดผึ่งนกยูงพี่น้องน้ำมือก็ยังจะเป็นปวงไปแล้วล่ะนี่ มัน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามขอบคุณที่มาย่างป่าเป็นหมู่กันค่ะมื้อนี้ป่ารอบานกับมันคือเก่าพี่น้อง เสียงมาได้นี่เสียงมาบ่คิดว่าสิมานเนาะค่ะในที่สุดเฮาก็มาน
แม่นอยู่ครับ
ผัดเฮ็ดลักออกโอ้ยมานแฮงมานสุดๆเหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะ ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะขออภัยที่บางทีตอบคอมเมนต์สาเด้อ พี่น้อง <laughs> สกนิกา
รับหลง
เมื่อวาน
<laughs> รับลวงบ่
เหนื่อยล้าได้อ่อนแรงเพราะว่าเฮาไปหลายอันเฮาไปหาเห็ดปวกแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดธุระต่อเนาะก็เลยบ่ได้นอนนะคะ
แม่น
เมื่อคืนน่ะมิวสิกก็งอแงนำแหน่ก็เลย บ่ทันได้ไปตอบคอมเมนต์เมื่อวานอยู่สาแหน่ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย
ไปครับพี่น้องกลับบ้าน นี่ความหมานยังคงที่อยู่ครับ
แม่นหันข้างสิบ่
หันข้างได้ก็งามครับ
เชื่อ
บ่ต้องหันพ่อข้างก็งามเฮ้ย
นะ
สุดยอดครับมื้อนี้
ไป เมื่อ
ไปพี่น้องลาพี่น้องไปก่อน
อุ๊ย หลงเห็ด
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ
โอ้ยหลงเห็ด